เพียงใจยังคงรัก บทที่ 7 เมื่อเดินสวนกัน ยามคนนั้นก็ได้สติ รีบโยนโคมทิ้ง แล้วชักดาบออกมา
เฮ้ย หยุดนะ เจ้า
แสงเงินยวงฉายวาบขึ้น เสียงนั้นเงียบหายไป ตึ้ง เสียงของหนักกระทบพื้นดังขึ้น ของเหลวอุ่นร้อน กระเด็นโดนแก้มโยวหลัน แต่นางยังไม่ฟื้น ชายคนนั้นเดินตรงไปข้างหน้า ยามคนอื่นๆ ทยอยวิ่งตามมา
หยุดนะ จงบอกชื่อของเจ้ามา ที่นี่คือคฤหาสน์สกุลกวน เจ้าผู้บุกรุก รู้หรือไม่ว่ามีโทษสถานใด ปล่อยตัวคุณหนูเดี๋ยวนี้
เหล่ายามรักษาการต่างตะโกนขู่ เสียงฝีเท้าดังขึ้น และเพียงพริบตาเดียว ยามรักษาการ10 กว่าคน ทั่วทั้งคฤหาสน์ก็ล้อมตัวชายคนนั้นไว้ แต่เขากลับเดินตรงไป โดยไม่หยุดฝีเท้า
ไอ้โจรชั่ว บังอาจล่วงเกินคุณหนู
ยามคนหนึ่งตะโกนขึ้น เขาเงื้อดาบหมายแทงเข้าที่หัวใจของผู้บุกรุก แสงสีเงินฉายวาบขึ้นอีกครั้ง ยามคนนั้นอ้าปากค้าง รอยสีแดงปรากฏขึ้นที่ลำคอ ก่อนจะขยายใหญ่ขึ้น เขาล้มตึงหัวกระแทกพื้นทันที โคมไฟนับไม่ถ้วน ส่องแสงจนลานกว้างสว่าง ราวกับเวลากลางวัน ยามคนแล้วคนเล่า บุกตะลุยไปข้างหน้า แต่ก็ไม่อาจหยุดฝีเท้าของชายคนนั้นไว้ได้ ทุกคราที่แสงสีเงินวาบขึ้น จะได้ยินเสียงร้องโหยหวน ของเหลวอุ่นร้อน กระเด็นเปรอะเสื้อผ้า และผิวเนื้อของโยหลันไม่หยุดหย่อน ชายคนนั้นแบกนางไว้บนบ่า เขารับมือคนมากมาย ด้วยดาบเพียงเล่มเดียว ไม่นานก็ก้าวออกจากประตูคฤหาสน์ไป เมื่อโยหลันฟื้นขึ้นเพราะแรงกระแทก ภาพที่เห็นไม่ต่างอะไรกับนรก เลือด เลือดเต็มไปหมด อิฐทุกก้อนถูกเลือดย้อมจนเป็นสีแดงฉาน โคมไฟบนพื้น เปียกชุ่มไปด้วยเลือดแดงฉาน จนดับหมดทุกดวง แสงไฟสะท้อนในกองเลือด ฉายให้เห็นศพที่เกลื่อนกลาดอยู่บนพื้น ร่างไร้วิญญาณของคนเหล่านั้นเละเฟะ บ้างก็แขนขาด บ้างก็เหลือแต่ชิ้นส่วน ที่ระบุไม่ได้ว่าเป็นของใคร ของแข็ง ของเหลว และศีรษะ กองรวมกันท่ามกลางทะเลเลือด ดวงตาของคนตายตาไม่หลับ เบิกโพลงมองมาที่นาง โยหลันหายใจไม่ออก นางสลบไปอีกครั้ง ความมืด แรงสั่นสะเทือน เสียงสับสนอลหม่าน ดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า เนิ่นนานหลังจากนั้น รอบตัวจึงเงียบลง แรงสั่นสะเทือนหายไป โยหลันฟื้นขึ้นช้าๆ รู้สึกเจ็บปวดไปทั่วทั้งร่าง นางไม่รู้ว่าตัวเองสลบไปนานแค่ไหน
ท่านหัวหน้า เข้าใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วขอรับ
ใครคนหนึ่งพูดด้วยสำเนียงแปร่งหู เสียงทุ้มต่ำของชายหนุ่มดังขึ้นเหนือตัวนาง น้ำเสียงนั้นเย็นเฉียบ ปราศจากอารมณ์
เรือจะเทียบท่าเมื่อไหร่ คืนนี้มีคลื่นมาก อาจช้ากว่าปกติขอรับ เจ้าสองคนรีบลบร่องรอย ไม่ให้มันตามเรามาได้ อีกสองคนไปสำรวจดูว่ามีป้อมตรวจตราอยู่ในรัศมีครึ่งลี้หรือไม่ ที่เหลือตั้งรับอยู่ในป่า อีกหนึ่งเคอให้หลัง ค่อยกลับมาที่นี่
ชายคนนั้นออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด เสียงฝีเท้าดังขึ้น จากนั้นจึงค่อยๆเลือนหาย โยหลันถูกโยนลงบนหลังม้า นางลืมตาขึ้นอย่างหวาดหวั่น สิ่งที่เห็นคือรองเท้าของชายคนนั้น นางจำรองเท้าคู่นั้นได้ ก่อนหน้านี้รองเท้าคู่นั้นเปื้อนโคลน แต่ตอนนี้นอกจากโคลนแห้งกรังแล้ว ยังมีคราบเลือดแห้งๆเพิ่มขึ้นมาอีก ชายเจ้าของรองเท้าไม่เพียงลักพาตัวนาง แต่เขายังฆ่าคนตายไปมากมาย สภาพศพของคนพวกนั้นประทับแน่นอยู่ในสมองนาง ไม่ว่าจะสลัดอย่างไรก็ไม่หลุด นอกจากนี้นางยังได้กลิ่นคาวเลือดที่น่ากลัว กลิ่นนั้นฉุนกึก ทำเอานางหายใจไม่ออก รู้สึกคลื่นเหียนอยากอาเจียน โยหลันเอามือทาบอก ถึงได้พบว่าเวลานี้มือและเสื้อผ้าของนางเปรอะของเหลวข้นๆเต็มไปหมด เลือดของคนพวกนั้นกระเด็นโดนมือ หน้า และเนื้อตัวของนาง เลือดสดๆแทรกซึมเข้ามาในเสื้อผ้านาง นางหวาดกลัวจนหายใจไม่ออก ดวงหน้าน้อยๆซีดเผือด ร่างแบบบางสั่นเทิ้ม นางมองดูสองมืออาบเลือดของตัวเอง ไม่อาจขยับเขยื้อนตัว ชายคนนั้นกระโดดลงมาอุ้มนาง โยนลงพื้นทราย เหมือนโยนสินค้า ไม่สนใจว่านางจะสลบหรือตื่นอยู่ โยหลันหวีดร้อง ทันใดนั้น แสงสีเงินก็ฉายวาบขึ้น ดาบเย็นเฉียบ ทาบอยู่บนลำคอของนาง โยหลันตัวสั่นเทิ้ม คมดาบสะกิดโดนผิวนางครั้งแล้วครั้งเล่า
ถ้ายังส่งเสียง ข้าจะตัดลิ้นเจ้าเสีย
ชายคนนั้นเอ่ยเสียงเย็น โยหลันสูดหายใจเข้าลึก ใช้สองมือยันกาย พลางถอยกรูอย่างงุ่มง่าม เพื่อหนีคมดาบ พื้นทรายแม้จะนิ่ม แต่ก็มีหินแข็งอยู่ไม่น้อย ก้อนหินครูดผิวนางจนเจ็บ นางจึงได้แต่กัดฟัน ไม่กล้าส่งเสียง ชายคนนี้ฆ่าคนโดยไม่กระพริบตา เขาคงตัดลิ้นนางได้อย่างง่ายดาย เขายืนนิ่งมองดูความหวาดกลัวของนางอย่างเลือดเย็น ในตาดำลึกล้ำไร้ซึ่งความรู้สึก เย็นเยียบราวกับอัญมณีสีดำที่แข็งแกร่งปราศจากความอบอุ่น โยหลันตัวสั่นงันงก นางค่อยๆปรับสายตาเข้ากับความมืด ครู่หนึ่งจึงพบว่าตัวเองอยู่นอกเมือง ที่นี่น่าจะเป็นป่า เสียงดังเป็นจังหวะลอยแว่วมา เป็นเสียงที่นางไม่ได้ยินมานานแล้ว ทะเล ชายคนนี้ลักพาตัวนางมาถึงชายทะเลแล้วหรือ โยหลันสับสนใจ รู้สึกมึนตื้อไปหมด นางมองรอบตัวอย่างหวาดหวาดจนในที่สุดก็รวบรวมความกล้ามองหน้าฆาตกรคนนั้น แสงจันทร์ช่วยให้นางเห็นหน้าเขาอย่างชัดเจน ทั้งเรียวคิ้ว ดวงตา ริมฝีปาก โครงหน้าของเขา โยหลันแทบลืมหายใจ รู้สึกเหมือนตกลงไปในห้วงฝันร้ายที่ละไม้คล้ายฝันดี หลิน นางเอ่ยชื่อของเขาได้เพียงครึ่งเดียว ก็ต้องกลืนกลับเข้าไป ตัวสั่นงันงกทั้งร่าง ไม่อาจเบนสายตาหนี ไม่ ไม่มีทาง ไม่ใช่เขา ชายตรงหน้านาง มีใบหน้าเหมือนกับจิ่นหลิน ที่นางหวนรำลึกถึง นับครั้งไม่ถ้วน ทว่าแม้จะเหมือนกันเพียงใด แต่ก็ยังต่างกันอย่างลิบลับ เขาไม่เคยทำสีหน้าเช่นนี้ เขาไม่มีบาดแผลมากมายเช่นนี้ แววตาของเขาไม่อาฆาตและเย็นชาไร้หัวใจเช่นนี้ ในตาดำลึกคู่นั้นซ่อนเร้นนรกไว้เบื้องหลัง แม้สถานการณ์จะอันตราย แต่โยหลันก็ยังพยายามถามเขาต่อไป เจ้าเป็นอะไรกับจินหลิน หน้าตาคล้ายกันถึงเพียงนี้ คงเกี่ยวพันกันทางสายเลือด ชายคนนี้อาจเป็นพี่น้องหรือญาติของเขาก็เป็นได้ ชายหนุ่มไม่ตอบ เขาเพียงหรี่ตา เลื่อนดาบมาที่ริมฝีปาก วางดาบลงบนมุมปากนาง จินหลินล่ะ เขาอยู่ไหน ความหวังทำให้นางลืมกลัว ซักอย่างรอคอย หัวใจเต้นแรงอยู่ในอก การรอคอยของนางเป็นผลแล้วใช่หรือไม่ จินหลินมาแล้วหรือ หากชายตรงหน้าเป็นพี่น้องของเขาจริง เช่นนั้นเขาอยู่ที่ใด เหตุใดคนที่มารับนางไม่ใช่เขา แต่เป็นนักฆ่าคนนี้ คำถามมากมายวาบขึ้นมาในสมอง โยหลันกำปลายดาบโดยไม่ต้องคิด นางเดินเข้าไปใกล้ชายคนนั้น ร่างสั่นเทิ้มเพราะความตื่นเต้นและรอคอย ไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่าคมดาบบาดลึกเข้าไปในฝ่ามือของนางแล้ว เลือดสดๆหยดลงบนพื้นทราย แต่โยหลันไม่รู้ตัวเลย ดวงตาสุกใสเหมือนดวงดาว เต็มไปด้วยความหวัง เวลานี้นางเปรียบได้กับดอกไม้ที่ได้รับน้ำทิพย์ชโลมใจจนฟื้นคืนชีวิต ขอร้องเถอะ ได้โปรดบอกข้าว่าจินหลินอยู่ที่ไหน นางร้อนใจ อยากเจอชายคนรักเหลือเกิน ชายถือดาบยืนนิ่งกับที่ มองนางอย่างเย็นชา จากนั้นเขาก็ยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวน่ากลัว
ตายแล้ว
โยหลันตอบสนองไม่ทันไปชั่วครู่ ชายคนนั้นยื่นหน้าเข้ามาใกล้นาง รอยยิ้มกรีดลึกขึ้น
จินหลินตายแล้ว ตั้งแต่3 ปีก่อน
เขาแค่นหัวเราะ
ฮะ เจ้าลืมแล้วหรือ เขาตายด้วยน้ำมือเจ้า และพี่ชายของเจ้าอย่างไรล่ะ
ตายแล้วอย่างนั้นหรือ ตาย เขาตายแล้วจริงหรือ โลกของนางพังทลายลง เพราะคำพูดประโยคเดียวที่ยังวนเวียนอยู่ในสมองครั้งแล้วครั้งเล่า จากนั้นก็ทำลายบางสิ่งที่อ่อนแอในใจนาง เยาหลันตัวสั่นยิ่งกว่าเก่า นางส่ายหน้าช้าๆ อย่างไม่เชื่อหู ไม่ ข้าไม่เชื่อ นางเอามือปิดปาก แต่กลับไม่อาจห้ามน้ำตาไม่ให้ไหล หยาดน้ำตาหยดแล้วหยดเล่า ร่วงหล่นลงมา นางเงยหน้าขึ้นมองชายคนนั้น ด้วยดวงตาเปียกชื้น เจ้าหลอกข้า ข้าไม่เชื่อ ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้
จินหลิน ตายแล้ว
เขาพูดพลางสังเกตปฏิกิริยาของนางอย่างพึงพอใจ ไม่
จินหลินตายแล้ว
ไม่
เขาตายแล้ว ตั้งแต่3 ปีก่อน
เขาย้ำคำพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทิ่มแทงหัวใจนาง ราวกับคมดาบ นางเจ็บจนหายใจไม่ออก สองมือทาบลงบนอก นางถอยกรู หมายจะหนีให้ห่างจากนักฆ่า และคำพูดอันโหดร้ายของเขา ไม่ นางตะโกนสุดเสียง หันหลังวิ่ง อย่างไม่สนทิศ เข้าไปในป่า นางไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหน รู้เพียงว่าอยากหนีให้พ้นจากคำตอบนั้น นางไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ วงแขนแข็งแกร่งเหมือนเหล็ก คว้าเอวนางไว้ แล้วดึงกลับมาอย่างง่ายดาย เขาก้มหน้ามองดูนางร้องไห้ตัวสั่น อย่างมีความสุข ราวกับกำลังชมเรื่องสนุก ปล่อยข้า โยหลันดิ้นรน สองมือปัดป่าย แต่กลับไม่หลุดจากการเกาะกุม
ปล่อยหรือ
ชายคนนั้นแค่นหัวเราะ เขาจับคางนางไว้ ไม่ให้หนี แล้วพูดช้าๆชัดๆ
อย่าฝันไปเลย
ความเยียบเย็น แผ่ซ่านเข้าไปในกระดูก โยหลันตัวสั่นสะท้านอย่างเจ็บปวดใจ นางสัมผัสได้ถึงความแค้นที่ชายคนนี้มีต่อนาง นางไม่เข้าใจว่าเหตุใดเขาถึงแค้นนาง แต่นางไม่ต้องการรู้เหตุผล ข่าวการตายของจินหลินกระทบกระเทือนจิตใจนางอย่างที่สุด เยาหลันสลบไปอีกครั้ง ชายคนนั้นแบกนางขึ้นบ่า น้ำตาของนางไหลซึมลงบนปกเสื้อเขาจนเปียกชื้น เขายิ้มเยือกเย็น ในความมืด เงาหลายสายเคลื่อนใกล้เข้ามา
ท่านหัวหน้า
ลูกน้องที่แยกย้ายกันไปปฏิบัติงานกลับมากันหมดแล้ว ทุกคนเป็นยอดฝีมือหาตัวจับยาก
ลบร่องรอยแล้วหรือยัง ขอรับ ป้อมยามล่ะ ไม่มีคนขอรับ เมื่อ2 วันก่อน เลยเจอสืบมาแล้ว ป้อมรักษาการตรงนั้นเป็นของคฤหาสน์แถวนี้ เวลานี้เจ้าของคฤหาสน์กลับเมืองหลวง เหลือคนแก่ดูแลอยู่เพียง2 คน
สายตาของชายหนุ่มเลื่อนมองชายร่างยักษ์ที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลถูกฟัน ชายร่างยักษ์ไม่พูดไม่จา เพียงพยักหน้ายืนยันคำพูดของสหาย
ดี
เขาพยักหน้าสั่งการ
ก่อนที่เรือจะมา พวกเราต้องหาที่ซ่อน
เขาแบกโยหลันเดินนำลูกน้องเข้าไปในป่า
ข้าสำรวจดูแล้วขอรับ พ้นป่านี้ไปจะเป็นหาดทราย ไม่น่าจะมีที่ซ่อน
ชายหนุ่มเอ่ยเสียงเรียบ
มีสิ
ไม่มีใครกล้าเปิดปากเถียง ทำได้เพียงเดินตามเขาไปที่หาดเงียบๆ แสงจันทร์อ่อนจางสาดกระทบหาดทราย คลื่นทะเลลบเลือนรอยเท้าของพวกเขาจนหมด ที่ชายฝั่งมีหินผาก้อนใหญ่ที่ตั้งตระหง่าน เมื่อเดินเลาะขึ้นไป จะสังเกตเห็นว่าเม็ดทรายละเอียดขึ้น สุดปลายสองฟากหิน มีหินก้อนใหญ่กั้นไว้ กึ่งกลางระหว่างนั้นเป็นถ้ำธรรมชาติแห่งหนึ่ง ที่นี่เหมาะจะเป็นที่ซ่อนตัวที่ดีที่สุด ชายคนนั้นแบกโยหลัน เดินตรงเข้าไปในถ้ำ ดูเหมือนว่าเขาจะคุ้นเคยกับที่นี่ เขาคำทางเข้าไปหยิบคบไฟมาจุด แล้วโยนนางลงกับพื้นบนพรมผืนหนา ในตาของนางเปียกชื้น ขณะลืมตาขึ้นอย่างตื่นตะลึง เมื่อเหลียวมองรอบตัว ก็เห็นของที่นางนำมาประดับถ้ำเอง เครื่องเรือนเหล่านั้นมีฝุ่นจับ พรมผืนหนาบนพื้น และงานเย็บปักที่ผนังถ้ำ ช่อดอกไม้แห้ง รวมทั้งกีบดอกจื่อถัง ที่ถูกลมพัดปลิวไปทั่ว นี่คือสถานที่ซึ่งนางระลึกถึงอยู่เสมอ มันเป็นที่ซ่อนที่เร้นลับที่สุด นางไม่เข้าใจว่าชายน่ากลัวคนนี้รู้จักที่นี่ได้อย่างไร เขาหันหลังกลับมา ในตาวาวโรจน์เมื่อสังเกตเห็นความงุนงงของนาง เขาย่อตัวลง หยิบดอกจื่อถังขึ้นมาหนึ่งดอก จากนั้นก็ยิ้มออกมา รอยยิ้มนั้นทำเอานางตัวเย็นวาบ
ช่างน่าโหยหาเหลือเกินนะ
เขายิ้มเยือกเย็น แล้วขยี้ดอกไม้แหลกคามือ กีบดอกจื่อถังแหลกสลาย น้ำสีม่วงไหลเป็นทางบนข้อมือเน่าเฟะ ก่อนจะหยดลงพื้นเหมือนเลือด ลมพัดลอดเข้ามาในถ้ำ กีบดอกไม้ปลิววนรอบตัวทั้งคู่ เยาหลันหน้าซีดเผือด จ้องมองชายตรงหน้า รู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนเคว้ง ได้ยินเสียงลม ยิ่งตกดึก เสียงลมพัดข้ามผนังหินก็ยิ่งแรงขึ้น เปลวไฟปลิวเต้นระริกอยู่บนผนัง นำพาความอบอุ่นมาสู่ห้อง แม้แต่โซ่ตรวนหนักอึ้งบนสองมือของโยหลันยังคลายความเยียบเย็นไปได้มากเพราะไฟนั้น ขณะนี้โยหลันถูกล่ามอยู่ใกล้กองไฟ นางพยายามเอาหูแนบผนังฟังเสียงผู้ชายกลุ่มใหญ่เฮฮาร่ำสุรากันที่อีกฟากหนึ่ง พร่ำบอกตัวเองไม่ให้ยอมแพ้ต่อความรู้สึกมึนวูบเหมือนจะหมดสติ นี่ก็เข้าวันที่5แล้ว นางเงยหน้าหายใจอย่างยากลำบาก รู้สึกเจ็บไปทั้งตัว5 วันก่อนตอนกลางดึก นางถูกพาขึ้นเรือสีดำที่มืดมิดเสียยิ่งกว่าราตรี เรือแล่นตามกระแสลม หลบหลีกคลื่นใต้น้ำที่ปากแม่น้ำดาวค้อย ยังไม่ทันฟ้าสาง ก็แล่นข้ามพรมแดน แคว้นเหนือและแคว้นใต้ ก่อนจะจอดเทียบท่าเมื่อยามเที่ยงวัน ริมทะเลมีคนจูงม้า10 กว่าตัวมารอรับ เมื่อเรือจอดสนิท คนบนฝั่งต่างโห่ร้อง ด้วยภาษาที่นางฟังไม่ออก บ้างถึงกับร่ำไห้ วิ่งเข้ามาสวมกอด พวกผู้ชายที่ทยอยลงจากเรือ คนแปลกหน้า ยืนอยู่บนผืนแผ่นดินแปลกถิ่น พูดภาษาที่นางไม่รู้จัก ขณะที่ชายหนุ่มที่นางคุ้นเคยที่สุด ได้กลายเป็นคนแปลกหน้าไปแล้ว กลับไม่ชายตามองนางสักนิด โยหลันถูกโยนขึ้นหลังม้าอย่างรวดเร็ว ผู้ชายพวกนั้นเปลี่ยนมาขี่ม้า ฝ่ากระแสลมแรง มุ่งตรงขึ้นเหนือ ทุกค่ำคืน พวกเขาจะค้างแรมที่ป้อมปราการ คนยืนยามต้อนรับพวกเขาอย่างกระตือรือร้น นำอาหารและสุราชั้นดีมาให้ดื่มกินกันอิ่มหนำ ที่นี่เป็นป้อมแห่งที่5แล้ว คนเหล่านั้นรวมตัวกันกินอาหารเลิศรสอยู่อีกฝั่งของผนัง และเช่นเดียวกันกับอีกหลายคืนก่อนหน้านี้ พวกเขาจับนางล่ามไว้ที่มุมหนึ่ง หลังจากนั้นชายร่างยักษ์จึงค่อยนำอาหารและน้ำดื่มมาให้นาง เยาหลันดื่มได้แต่น้ำ นางกินอะไรไม่ลงเลย การเดินทางอันยาวนานทำให้นางอ่อนล้าสุดจะทานทน ความหวาดกลัวโจมตีนางตลอดเวลา ร่างกายนางไม่อาจทนสายลมเย็นเยียบยามกลางวัน และอากาศหนาวยามกลางคืนได้ กระนั้นหากเทียบกันแล้ว ความเย็นชาไร้หัวใจของเขาทารุณกว่ากันมาก หลายปีมานี้ นางเฝ้าปรารถนาจะพบหน้าเขามาตลอด แต่นางไม่นึกไม่ฝันเลยว่าเขาจะกลับมาหานางในลักษณะนี้ เขาบุกเข้าบ้านนาง ใช้ดาบเพียงเล่มเดียวจับตัวนางมา ทำให้นางหวาดกลัวและพรั่นพรึง หนำซ้ำยังหลอกนางว่าตัวเองตายแล้ว จากนั้นในตาเย็นเยียบของเขาก็มองดูนางเสียใจและเจ็บปวดอย่างเหยาะหยัน นางไม่อยากจะเชื่อ แต่นางก็ต้องเชื่อว่าเขาคือจิ่นหลินจริงๆ มีเพียงจิ่นหลินเท่านั้นที่รู้จักถ้ำริมทะเล มีเพียงจิ่นหลินเท่านั้นที่รู้ความลับเกี่ยวกับถ้ำนั้น รวมทั้งความลับของดอกจื่อถัง ความมืดมิด และกลิ่นอันหอมหวน เขาคือจิ่นหลินอย่างไม่ต้องสงสัย นางไม่เข้าใจว่าเหตุใดเขาต้องหลอกลวงนาง เหตุใดต้องมองนางด้วยสายตาเช่นนั้น
จินหลินตายแล้ว ตั้งแต่3 ปีก่อน
เขายิ้มเลือดเย็น มองนางด้วยสายตาเคียดแค้น ก่อนจะประกาศชัดถ้อยชัดคำ
เจ้าลืมแล้วหรือ เขาตายด้วยน้ำมือเจ้า และพี่ชายของเจ้าอย่างไรล่ะ
โยหลันไม่เข้าใจ เมื่อ3 ปีก่อน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เหตุใดเขาจึงหายตัวไป แล้วเหตุใดเขาจึงมาปรากฏตัวต่อหน้านางอีกครั้ง เรื่องระหว่างนางและเขาเกี่ยวข้องอะไรกับพี่ชายกันแน่ ปริศนาคาใจที่สุดก็คือท่าทีที่เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือของเขา เขาเคยทนุถนอมนางเหมือนไข่ในหิน เหตุใดกลับแปรเปลี่ยนไปเป็นเย็นชาไร้หัวใจเช่นนี้ เขาทำกับนางราวกับมีความแค้นใหญ่หลวง ราวกับว่าเขาเกลียดแค้นชิงชังนางอย่างที่สุด อะไรทำให้เขาเปลี่ยนไปถึงเพียงนี้ ใครทำอะไรเขา เกิดอะไรขึ้น เหตุใด ชายที่เคยรักนางสุดหัวใจ ถึงกับแปรเปลี่ยนไปเป็นชิงชังนางได้ โยหลันหลับตาลงอย่างเหนื่อยอ่อน รู้สึกเหมือนเห็นดวงตาอาฆาตของจินหลินจ้องมองมา น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ นางเอามือทาบอก พลางร้องไห้อย่างสุดกลั้น จนเมื่อความอ่อนล้าโจมตีหนักขึ้น นางก็พลันผล็อยหลับไป ฟังจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ หรือใครที่อยากสนับสนุนเด็กหญิงนิยาย ช่วยค่าน้ำค่าขนมเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถโดเนทมาได้ที่บัญชีข้างล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบค่ะ